ครับก็ขอสวัสดียามเย็นเพื่อนๆผู้รักรถไฟนะครับนี่คือบรรยากาศยามเย็นๆ ที่หยุดรถคลองหนึ่งนะ นี่นะครับผม ก็จะมีขบวนรถไฟนะครับเข้ามาจอดในช่วงเย็นๆนะ สำหรับคลิปนี้ก็จะเป็นขบวนรถชานเมืองที่ 301 กรุงเทพ - ลพบุรีนะครับผม นะครับบรรยากาศที่หยุดรถคลองหนึ่งช่วงเย็นๆเนี่ยก็มีผู้คนเนี่ยมาวิ่งออกกำลังกายนะ มาแล้วครับ มาด้วยหัวรถจักร Alsthom นะครับ เปิดไฟมาสวยงามเลยนะครับ ไฟล่างนะ มีตู้คุยแลนด์พ่วงมา2ตู้นะ 301 สุดยอดเลยนะครับก็มีผู้คนเนี่ยลง จำนวนพอสมควรนะครับผม ตอนนี้ก็เร่งเครื่องออกนะครับ สถานีต่อไปสถานีเชียงรากน้อยนะ <laughs> มีคนชู2นิ้วนะผม สุดยอดครับบรรยากาศในช่วงเย็นๆนะ นี่ครับบรรยากาศแสงอ่อนๆพร้อมกับทุ่งนาด้านข้างนะครับ ที่อยู่รถคลองหนึ่งนะ จังหวัดปทุมธานี รถก็เข้าโค้งอย่างสวยงามนะครับผมพร้อมกับควันที่พวยพุ่ง เป็นเสน่ห์ของรถไฟนะ สำหรับคลิปนี้ก็ลาเพื่อนๆทุกท่านไปก่อนสวัสดีครับ